สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำชุดเกราะใหม่ คลิปนี้ไม่ได้มาฆ่ามังกรนะ จากที่ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะได้ฆ่ามังกรแต่ในความเป็นจริงไม่ได้ฆ่านะ ดูของในตัวผมสิ ไม่มีอะไรหลงเหลือเลย เพราะว่าผมไปตายใน Nether ทำไมผมถึงไปตายใน Nether เหรอ ผมไปหา Ender Pearl ผมลงไปเก็บของอยู่ตรงนั้นประมาณสัก10รอบ เก็บยังไงคือเก็บไม่ได้ ไว้เดี๋ยวค่อยไป craft ชุดเกราะแล้วก็อัพสมุดใหม่ ตอนนี้สมุดผมก็ได้ไปแลกมาไว้แล้ว มีเกือบครบไปแหละ แต่มันก็ยังขาดหายไปเล็กน้อย ดาบหายไม่เป็นไร ชุดเกราะหายไม่เป็นไร แต่เสียดายอย่างเดียว Netherite แหละ หายไปเฉยประมาณสัก3ก้อนนี่แหละ ตอนนี้ผมมี diamond อยู่ประมาณ 44 เดี๋ยวผมมาเก็บเกี่ยว sugar cane ก่อนดีกว่า เพื่อที่จะไปอัพเลเวลเอง ตอนนี้ผมแค่เวล6เอง ไม่น่าจะอัพอะไรได้มากหรอก มันต้องใช้เลเวลค่อนข้างที่จะเยอะเลยประมาณสัก40เลเวลหรือเปล่า อันนี้ต้องลองดูเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะ ต้องเช็คของก่อนว่าใน กล่องเก็บของของผมตอนนี้มี sugar cane หรือเปล่า ผมจะได้ไปแลกแล้วก็ ทำเป็นเลเวล ตอนนี้มีแค่นิดเดียวไม่น่าจะพอนะ ต้องฟาร์มให้มันหมดนี่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เวลาตรงนี้ในการฟาร์ม sugar cane สักครู่แล้วกัน ประมาณสัก5นาทีแหละ เก็บไปเรื่อยๆเลย ตายครั้งแรกคือตกตาย อันนี้ก็โคตรแย่เลย จะได้ของมากเลย ดีนะที่ยังไม่ทันได้อัพชุดเกราะที่มันดีกว่านี้ ตอนนี้ผมมีเกราะสะท้อนแล้วโชคดีมากเลยที่ผมยังไม่ทันได้ตีอัพ เกิดว่าตีอัพนี่คงต้องไปหาสมุดใหม่แน่เลยเนี่ย มีอย่างหนึ่งที่ผมขาดไปก็คือ silk touch ที่ขุด silk touch ไว้เดี๋ยวผมค่อยไปหาในหมู่บ้านดีกว่า ฟาร์มของตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปหาเลยกะว่าจะได้ฆ่ามังกร part นี้ไม่ได้ฆ่าเลยเสียดายจริงๆ ต้องมาหาของใหม่ ตอนที่ตายก็หัวร้อนอยู่นะ ถ้าเก็บ sugar cane ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวไปทำฟาร์มแตงโมกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีแตงโมแล้วก็มี ยังไงอะเป็นฟักทอง ตอนนี้ก็น่าจะได้ครึ่งกระเป๋าเลยอีกนิดเดียว เกือบเต็มละ อีกประมาณสัก 2-3 แถวนี่แหละฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆ เนื้อผมก็ไม่มีเลยตอนนี้ ยังไม่ได้ไปหาเนื้อเลย เหลือแค่ 9 ชิ้นเอง ดีนะที่ผมหา diamond สำรองมาไว้ ตอนแรกผมก็คิดว่าหามาไว้แบบประดับบ้านเฉยๆสุดท้ายก็ต้องได้ใช้จริงๆ ก่อนที่ผมจะตายผมยังคิดไว้เลยว่าทำไมผมไม่แบบไงสำรองเซิร์ฟไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเล่น แบบไปเดินสำรวจกันไง ผมจะเล่นบ่อยนะแบบว่าสำรองเซิร์ฟแล้วก็ไปเดินหาสำรวจถึงพอเราจะได้แบบว่าวางแผนได้ดีไง แบบจะไม่ต้องตายโง่แบบที่ผมตายโคตรโง่จริงๆ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมานี่ผมยังไม่เจอ Enderman เลยสักตัวนะ เฮ้ยแต่ก็เจออยู่นะ เจอตอนที่ผมไม่ได้ถือดาบไม่ได้ใส่ชุดเกราะ ตอนที่ผมถือชุดเกราะหรือถือดาบ ไม่ค่อยจะเจอ Enderman เลย ไม่รู้จริงๆว่ามันทำไมมันไม่มา drop ตอนที่ผมถือดาบแล้วก็ถือเกราะวะ โอเค ตอนนี้ก็เกือบจะเต็มแล้ว เดี๋ยวให้มันเต็มก่อน อีกนิดเดียวฝั่งนี้ยังไม่โตเต็มที่นะ มันยังเหลืออีกประมาณสัก1บล็อกนี่แหละ มันยังเกิดไม่เต็ม3เลย ตอนนี้มันเกิดแค่2แถวบริเวณนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้ไง เดี๋ยวไปค้าเป็นกระดาษก่อนนะ แล้วก็เดินทางไปหมู่บ้าน NPC กัน เดินไปกลับก็น่าจะเหลือเนื้อประมาณสัก3ชิ้นนี่แหละ เดินไปกลับอาหารลดค่อนข้างที่จะไว ผมไปฟาร์มเขาเรียกบล็อกอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยจะรู้ชื่อบล็อกเท่าไหร่นะ เล่นเป็นก็เป็นจริงแหละ แต่ไม่รู้จักชื่อบล็อกนะ ไอ้บล็อกนี้สำหรับทำบล็อกที่มันเป็นสีขาวๆน่ะ ผมไม่รู้จริง แล้วก็เอามาทำบ้านถึงจะได้สวย เดี๋ยวผมจะไปทำบ้านแถวๆบริเวณ ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ดีวะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านในตำนานบ้านเล็กพริกขี้หนู เป็นบ้าน part แรกกันเองจะยังไม่ทุบทิ้งนะ มัวแต่พูดไม่ได้ครับของสักทีโอเคเดี๋ยวไป craft ของก่อนมีลาม่า1ตัว2ตัวอ้าวแล้วพ่อค้าไปไหนพ่อค้าหายสงสัยจะทิ้งลาม่าไปแล้วผมตีผมจะได้เชือกวะเนี่ยไม่น่าจะได้เชือกนะผมว่าตรงนี้ต้นไม้เดี๋ยวผมจะเอามาขยายพันธุ์แล้วก็เอามาตกแต่งหมู่บ้านนะนี่ไงต้นไผ่ก็ได้เดินทางไปหาป่า jungle เรียกป่า jungle หรือเขต jungle ดี เดินทางจากนี้ไปฝั่งนู้นประมาณสัก 2,000 บล็อกเลยแบบว่าค่อนข้างที่จะไกลเลยอันนี้ผมก็ได้จดพิกัดไปแล้วทำไมผมไม่ใช้ Nether warp ไปเหรอผมไม่มี ยังไงเป็น obsidian หรืออะไรวะ obsidian หรือเปล่าเออใช่ obsidian ผมจะจำสลับกัน bedrock กับ obsidian นะชอบจำสลับกันมาได้พูดไม่ได้ทำสักทีกระดาษเนี่ยจะเหลือเศษอยู่ประมาณสัก1อันเออใช่ไม่ใช่นี่หว่าเศษ2ได้เวลาเดินทางเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวผมจะต้องไปตกแต่งหมู่บ้านเพิ่มนะตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นบล็อกเรืองแสงนะในการทำตกแต่งตรงนี้เห็นแวบๆเมื่อกี้ creeper หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ creeper คงไม่ drop ตอนเช้าหรอกเอ้ยเป็นไรวะเดี๋ยวลิ้นพันกัน creeper ไม่ drop ตอนเช้าเออลิ้นพันกันเฉยเลยพูดเร็วไม่ได้นะลิ้นจะพันกัน กินเนื้อซะหน่อยตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะขุดทะลุไปฝั่งนู้นทะลุตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละผมว่าน่าจะเป็น part หน้าน่าจะได้ฆ่ามังกรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มender pearl มาไว้ฟาร์มไว้ดีกว่านะถ้าเกิดว่าหาแล้วมันจะนานไปหน่อยถ้าเกิดว่าหาตอนอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวมันจะนานมันนานเลยแหละกว่ามันจะ drop มาได้แค่ตัวเดียวมันก็ใช้เวลาโอ้โหกว่ามันจะค่ำได้ด้วยไงถ้าเกิดว่ามันเช้าแล้วมันก็ค่ำบางทีมันก็ไม่เกิดเลยแต่ตอนที่ผมทำหมู่บ้านตรงนี้มันเกิดเยอะอยู่นะ Enderman เอ้ยหรือว่ามีเยอะจำได้เห็นแค่ตัวเดียวเนี่ยไม่เยอะไม่เยอะอันนี้พูดผิด ไม่เยอะไม่เยอะ emerald ตอนนี้เหลือแค่3ใช้แลกสมุดหมดผมใช้แลก mending ไปประมาณ mending สิผมใช้แลกสมุด mending ไปประมาณสัก10อันแล้วก็ unbreaking 10อันเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่ม craft เลยเฮ้ยไม่ใช่เริ่ม craft สิเริ่มแลกเริ่มการ trade ได้เลย อันนี้ราคาถูกนะ24 24โอเคเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแลกไม่ได้เนี่ย ทำไมมันแลกไม่ได้เมื่อกี้ในการซื้อของจากชาวบ้านตรงนี้มันจะเขียนคำว่า trade นะ trade ออกเสียงผิดหรือเปล่า แต่ก็เรียกยังไงก็ trade นั่นแหละ trade ของจากชาวบ้านอันนี้สมุดความเร็วในการขุดผมยังไม่เจอสมุด fortune เลยสักเล่มแล้วก็อยากได้สมุดกันจากตกจากที่สูงอ่ะ กัน damage ตกจากที่สูงอ่ะ ถ้าเป็นเวล4โอ้โหตกจากที่สูงไม่ตาย ถ้าเกิดว่าตอนนั้นผมมีผมก็คงไม่ตายหรอกเราต้องหาเปลี่ยนตัวที่เป็น นี่ไงนี่ไงตัวอาชีพใหม่อันนี้เป็นสมุดเฮ้ย Fire Protection IV ต้องหา Protection IV เฉยนะอันนี้เป็นชุดเกราะกันไฟ แต่ตอนนี้ยังผมต้องหาเลเวลไปอัพชุดเกราะกันนะตอนนี้ตรงนี้เตียงนอนยังไม่เต็มเลยอันนี้สมุดอะไร Fire Protection 2ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะก็น่าจะถูกแหละตอนนี้ก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีอาชีพเลยนะยังไม่มี เปลี่ยนอาชีพเลยอาชีพเพราะว่าก็คงต้องอีกสักพักแหละถึงจะมีตัวเปลี่ยนอาชีพนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อันนี้สมุดอะไร เฮ้ยนี่ไงใช้กับดาบนั่นจะเป็นดาบออกไฟนั่นเองตอนเวลาเราตีเนื้อหรือตี monster อะไรมันจะติดไฟไงเราจะไม่ต้องเอาเข้าเตาเผาไงดีเลยดีเลยเดี๋ยวค่อยแลกเดี๋ยวค่อยแลกแต่ก่อนอื่นต้องหาสมุด Silk Touch ก่อนนะต้องตีรวมกับ pickaxe ก่อนเดี๋ยวผมต้องหาสมุดสมุดมีตอนนี้เดี๋ยวหา Silk Touch สักครู่นะมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังไม่มีสมุดอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้ Quick Charge อันนี้ล่ะอันนี้ยังไม่ใช่ผมต้องเดินหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะอันนี้หรือเปล่านี่ Mending อันนี้ Unbreaking ดูดิอันนี้โคตรครบเลย Unbreaking กับ Mending อยู่ด้วยกันใครที่เล่นเริ่มต้นเจอสมุดแบบนี้ถือว่าดีเลยดีแบบดีมากๆเลยอันนี้ Quick Charge 1ใช้กับหน้าไม้อันนี้ไม่รู้จักอันนี้ใช้กับดาบนะตีแล้วมันจะกระเด็นอันนี้ Unbreaking เฮ้ยทำไมเจอเยอะจังเลยวะเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่อันนี้การ Unbreaking อันนี้เลเวลยังไม่เปิดเลยผมน่าจะใช้กระดาษเมื่อกี้แลกกับเฮ้ยนี่ไงสมุด Infinity เอามาสักหนึ่งอันแล้วกัน แลกมาก่อนผมน่าจะใช้กระดาษแลกกับ NPC แบบยังไงเป็นผู้ขายใหม่อ่ะจะเรียกไงดี เป็นผู้ขายใหม่แล้วกันอันนี้ยังไม่ใช่เฮ้ยอันนี้เอามาหน่อยหนึ่งอันใช้ตีกับดาบแล้วก็อันนี้ขายอะไรอันนี้ยังไม่มีเลเวลเอ้ยใช่ยังไม่มีเลเวลอันนี้ล่ะ อันนี้ mending อันนี้เพิ่ม damage ดาบเล่มเก่าของผมที่หายไปผมเป็นเวล5นะอันนี้เนี่ยตัวเพิ่ม damage ดาบนี่เฮ้ยไม่ใช่เวล5เดี๋ยวเวล4 damage 13เลยอันนี้ก็ยังไม่ใช่เฮ้ยทำไมมันหายากจังเลยเนี่ย Silk Touch เนี่ยหรือว่าผมผ่านไปแล้วตรงนี้ขาโต๊ะสมุดหนึ่งอันนี่หว่าไว้ได้ค่อยทำมันยังขาดตรงนี้หนึ่งโต๊ะอันนี้ล่ะอันนี้ยังไม่ใช่ทำไมเจอยากแท้เอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเค จะต้องเดินดูเรื่อยๆนะในการแลกสมุดเนี่ย ต้องใช้เวลาอันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่ไง สมุด ใช้ตีกับรองเท้าตกจากที่สูงไม่เป็นไรแต่นี้แค่เวลเดียวเองต้องหาเวล4ถึงมันจะดีอันนี้ธนูไฟเหรอเอาธนูไฟมาด้วยดีป่ะเนี่ยธนูไฟโอเคเอามาตอนนี้ emerald เหลือ17อันนี้ ไว้เดี๋ยวผมค่อยไปหากระดาษแล้วก็มาแลกของจากชาวบ้านดีกว่านะเอาไว้ก่อนอันนี้ เก็บของอ้าวซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ ไม่มีดาบด้วยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านไปหาฟาร์มเนื้อดีกว่านะไปหาเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะแล้วก็ตีเอาเนื้อดีกว่า เพราะว่าเนื้อตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆตอนนี้ เหลือแค่6ชิ้นเอง ตรงนี้มีหมูนะแต่ไม่ตีเพราะว่าไม่มีดาบต้องดูกันนะว่าในกล่องนี้มีหรือเปล่าอ้าวไม่มีเราต้องตัดข้าวนะปลูกข้าวใหม่ตรงนี้แหว่งหนึ่งที่เฮ้ย2ที่หรือเปล่าวะตรงนี้แหว่ง2แต่ไม่มีอุปกรณ์ในการทำเลยเพราะว่าหายหมดเลยหรืออาจจะยังเหลือเดี๋ยวไว้ค่อยไปดูนะให้เก็บเกี่ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูที่พรวนดินผมมีสัตว์เลี้ยง1ตัวนะแต่ตอนนี้คือมันตายไปแล้วไง นกแก้วนั่นเอง ตกลาวาตายเดี๋ยวผมจะไปหาใหม่นะเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยอุตส่าห์เลี้ยงไว้ตั้งนานก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกประมาณ5วันในเกมนะ พาเข้าไปใน Nether คือตกลาวาตายอันนี้เอ๊ะเดี๋ยวผมมาหาอะไรวะเนี่ยผมหาอะไรวะเนี่ย นี่ไงที่พรวนดินเอาเป็น เหล็กแล้วกันเป็นที่ขุด iron หรือเปล่าวะ เหล็กมันเรียกเป็น iron หรือเปล่าใช่ iron ฟาร์ม sugar cane เพิ่มอีกปะเนี่ยก็ เดี๋ยวผมมาฟาร์มเพิ่มอีกดีกว่านะ เพื่อที่จะไปแลกของแล้วก็เพิ่มเลเวลคิดซะว่าเริ่มใหม่กันเลยทีเดียว ในการหาของเนี่ยแต่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ไม่เป็นไรอันนี้ก็หาของไปเรื่อยแหละในตัวมีโล่หรือเปล่าเนี่ยในตัวไม่มีโล่ ตอนนั้นในตัวมีโล่บอกว่าในตัวไม่มีโล่ ก็สู้กับ monster ตั้งนานไม่ได้ใช้โล่สักที ประมาณเมื่อ part ที่แล้วแหละ ไปสู้กับแท่งไฟเดี๋ยวผมว่าไป craft ดาบก่อนดีกว่านะเพราะว่าผมจะใช้ ดาบออกไฟแล้วก็ไปตีเอาเนื้อเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเผาแบบเนี้ยมันเสียเวลาไงเพราะว่าตอนนี้เตาเผาผมไม่มีถ่านเลยมีถ่านแค่6ครั้งที่ดีก็อัพดาบเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ craft ดาบก่อนเลยดาบ หนึ่งอันหนึ่งเล่มดิโอเคต่อไปก็ craft ดาบนี่เลยผมเอาอะไรมาบ้างเนี่ยอันนี้คู่กันกับดาบนะเดี๋ยวผมว่าผมจะค่อยๆแลกไปเรื่อยนะไม่ใช่ดิอัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดูงงๆซะหน่อยอันนี้อะไรเนี่ย unbreaking อันนี้ล่ะเอา mending ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเอา mending เก็บไว้ดิอันนี้ผมรวมเซตไว้แล้วไง anvil จะพังปะเนี่ยไม่น่าจะพังไวหรอกนะตีรวม mending ก่อนเลเวล2เอาไปเลเวล2เองอันนี้เวล5อันนี้ unbreaking เวล6โอเคเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเนื้อกันนะเนื้อที่ผมจะเอาก็จะเป็นเนื้อไก่ จากที่เล่นมาหลายๆ part ก็กินแต่เนื้อวัวแล้วก็ใช่กินแต่เนื้อวัวนี่หว่าเนื้อหมูไม่ค่อยกินเลย ได้กินแค่ไม่ถึง30ชิ้นอะตายก่อนตอนนั้นแหละกำลังได้กินเนื้อหมูได้เก็บไข่ไว้ก่อนนะไข่นี่ก็เอาไปทำเป็นเค้กได้นะเดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อน สักครู่ละกันเลเวลไหลมารัวๆเมื่อกี้เลเวลเท่าไหร่นะผมไม่ได้ดูเลยตอนที่ผมไปแลกของจากชาวบ้านลืมดูเลยว่าผมไปแลกของมาได้เลเวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมดูตอนนี้เวล9น่าจะหมดนะตัวใหญ่โอเคต่อไปก็ได้เวลาตัวนี้เลยนี่ ตอนนี้ได้เนื้อมาประมาณ60ชิ้น เฮ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ยต่อไปก็ปาไข่ทิ้งเลยไข่ตั้งเยอะปาได้แค่ลูกไก่ไม่กี่ตัว Minecraft สมัยก่อนนี่กว่าจะได้ไข่แต่ละใบนี้ค่อนข้างที่ยากเลยนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะกว่าไก่หนึ่งตัวจะออกไข่ได้โอ้โหใช้เวลานานมากต่อให้เลี้ยงไว้เต็มข้อก็ตามนะเวอร์ชันไหนผมก็จำไม่ได้เลยน่าจะเป็นเวอร์ชัน 1.1.5 นี่แหละ 1.1.15 หรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้นะได้กินเนื้อไก่สักทีผมได้ทุบกล่องตรงนั้นออกแล้วเพื่อจะไม่ให้มันหลงกันเองจะเก็บไว้นี่ที่เก็บของตรงนี้ก็ จะดูงงๆไปหน่อยนะแบบว่ามันมาไกลซะหน่อยนะ จะเอาของก็ต้องมาที่นี่เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลูกแตงโม แล้วก็แถวๆตรงนั้นปลูกแตงโมตรงนี้ปลูกฟักทองก่อนอื่นก็วางเรื่อง ในการอัพชุดเกราะไปก่อนนะ เก็บไว้นี่ก่อนมาทำการปลูกแตงโมแล้วก็ฟักทองดีกว่านะ อันไหนที่ผมไปใช้บ้างวะเนี่ยเอ้ยคิดดิคิดดิลืมลืมลืมต้องใช้ไม้เพิ่มนะเนี่ยเก็บแค่ไม้ jungle มาแต่ไม่ได้เก็บต้นมันมาเสียดายเนี่ยผมต้องกลับไปเอาต้นมันมาแล้วก็เมล็ดนี้ด้วยเอ้ผมจำได้นะว่าผมเก็บมาเยอะนะแต่ทำไมมันมีแค่4อันอ่ะ โคตรจะน้อยเลย diamond diamond อยู่ไหนวะอ๋อ diamond อยู่นี่ เอามา craft ดาบเมื่อกี้นี่ไง craft มาเลย craft พลั่วแล้วก็ที่พรวนดินและถังน้ำด้วยถังน้ำอยู่ในอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไว้มั่วมากเลยผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ craft มาทีเดียวเลยนะแล้วก็ craft ขวานแล้วก็ pickaxe แล้วก็ที่พรวนดินแล้วก็พลั่วด้วย shovel โอเค ตอนนี้เหลือ diamond อยู่ประมาณสัก33 จะ craft ชุดเกราะประมาณ 24 ชิ้นก็น่าจะเหลือสำหรับการ craft อย่างอื่นแหละ มันก็น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะหยุดการเก็บ sugar cane ไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มฟาร์มแตงโมแล้วก็ฟาร์มฟักทองก่อนนะ อันนี้ก็หยุดไว้ก่อน ไว้แล้วค่อยมาเก็บเกี่ยวทีหลังก็ปล่อยให้มันโตจนเต็มนี้ไปก่อน ในการที่มันจะโตเราต้องไปอยู่ใกล้ๆนะ ถึงมันจะโตได้ ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ได้เลย เฮ้ยซอมบี้ เดี๋ยวต้องฆ่าซอมบี้ก่อน เออไม่ฆ่าดีกว่า มันก็อยู่ไกลอยู่แหละ เดี๋ยวต้องหาถังน้ำก่อนนะ ไม่ได้ไปตักลาวานะ ตักน้ำ ตอนนี้ผมมี Ender Pearl ประมาณ 1 อัน แค่ 1 อันนี่นะ ผมเล่นมาตั้งจะ200 วันเนี่ย เดี๋ยวผมไปนอนก่อนดีกว่านะ นอนให้มันเป็น 200 วันพอดี โอเค เดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนให้มันเป็น 200 วัน โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ 200อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เป็น200อ่ะทำไมมันเป็น 199 เฮ้ย ทำไมมันเป็น 199 วะทำไมไม่เป็น 200 อ่ะเอ๊ะหรือว่าผมมองผิดว่าเมื่อกี้เป็น 198 หรือเปล่าวะ เออ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ผมมองไม่ค่อยชัดด้วยไง มันเล็กด้วยแหละอีกอย่าง เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ เออ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เออช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ผมมีน้ำ2ถังแล้วก็ถังเปล่า2ถัง เดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อน ตักน้ำตรงนี้เลย เดี๋ยวผมต้องขุดหลุมไว้ก่อนนะ แล้วก็ mark ไว้ก่อนว่าผมจะทำจุดไหนบ้าง จุดนี้หนึ่งเดี๋ยวนะที่พรวนดิน เทน้ำลงไปแล้วก็พรวนดินเลยทำประมาณ4มุมตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราวางเมล็ดตรงนี้ไป ตรงนี้ก็โต แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแตงโมหรือฟักทอง เราต้องนับตรงนี้ 1 2 3 4 จุดที่ 5 แล้วก็จุดที่ 6 ก็แล้วก็ขุดตรงกลางตรงนี้แล้วก็เทน้ำลง โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เวลาขุดตรงนี้สักครู่นะ ตรงนี้เอาเป็นแตงโมแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เลเวลผมน่าจะเหลือแหละ เดี๋ยวผมลองไปอัพ pickaxe แล้วกันนะ เพื่อให้มันยังไง ให้มันเลเวลมันลดลง ถ้าเกิดว่าเลเวลเราเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเลเวลเต็มช้านะ ถ้าเลเวล 20 ขึ้นไป ไปตกปลา มันก็ได้เลเวลน้อย อย่างเช่นเราเลเวล1นี้ ไปตกปลา มันจะได้ครึ่งหลอดเลย ถ้าเกิดว่าเลเวล 20 ขึ้น ไปตกปลา มันจะได้ประมาณสัก 4 หลอดมั้ง 4 หลอดตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นแถบๆตรงนี้เนี่ย มันได้น้อยนะ ต้องเอาเลเวลออกด้วย แล้วก็ไปฟาร์มใหม่ ไปฟาร์มเลเวลใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว มาได้ไงครับเนี่ย โอ้วิ่งมาอยู่ดีก็ตาย ใครที่เลี้ยงนกแก้ว มันใช่นกแก้วหรือเปล่านะที่ผมบอกไปใครที่เลี้ยงนกแก้ว เราจะระแวงตลอดเวลาเพราะว่าเสียงมันคล้ายๆกับซอมบี้เล็กมากเลย มันมาเกาะบนไหล่แล้วก็มันจะทำเสียงแปลกๆ อันนี้ unbreaking เอาเก็บมา พอเรื่องนกไปก่อน ไว้ได้ค่อยไปหาใหม่ mending แล้วก็ silk touch silk touch อันนี้หรือเปล่า ครบหรือเปล่าเนี่ย unbreaking mending โอเค ถ้าจะอัพ pickaxe ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวอัพมาก่อนแล้วกัน silk touch ไปก่อนเลยเวล4อันนี้ความเร็วในการขุดเวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้เอาเวล5เอาไม่ทันแล้วหมดเลเวลเป็นที่เรียบร้อย คงต้องไปหาเลเวลมาเพิ่มประมาณสักเลเวล4เฮ้ยไม่ใช่4เลเวล5เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆได้ยินเสียงอะไรแวบๆเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียง Enderman เลยเฮ้ยไปไหนแล้ววะอ้าวหายเฉยเมื่อกี้ได้ยินเสียง Enderman เมื่อไหร่มันจะมาอีกวะคงต้องใช้เวลาอีกแหละออกมาไม่ทันทำไมไปไวจังเลยเนี่ยผมไม่มีชุดเกราะด้วยไงตอนนี้จะสู้มันได้หรือเปล่าวะเออได้เก็บของไว้ก่อนนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อน อันนี้ด้วย แล้วก็อาวุธก็เก็บไว้นี่ก่อน อันไหนที่ยังไม่ได้อัพ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพ สิ่งที่เราจะใช้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมว่าไปฟาร์ม sugar cane อีกสักเล็กน้อยแล้วกันเพื่อที่จะได้อัพเป็น Unbreaking หรือไม่ก็ Mending นะ sugar cane ตรงนี้ก็เก็บมา เอาไว้นี่กัน เก็บ pickaxe แล้วก็ดาบไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปประมาณสักเนื้อแค่นี้แล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้แค่เลเวล เพราะว่าผมไม่ได้ไปซ่อมด้วยไง ถ้าไปซ่อมต้องเตรียมเนื้อแล้วก็ pickaxe ที่เหลือก็ sugar cane เต็มนี้ นี่แหละ step ในการที่ผมจะเล่น อันนี้ก็ไปหาแค่เลเวลไว้เฉยๆนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้อาวุธของผมที่อยู่ใน Nether ตอนนี้มันหายหรือยัง ชุดเกราะเนื้อดาบอาวุธ Netherite ไม่รู้ว่าหายหรือยังนะ ไม่ได้ตายธรรมดาด้วยรอบที่2ลงไปเอาเตียงนอนไปด้วยไง เผื่อแบบที่จะได้ใช้ step เตียงนอนไง วางจากที่สูงตกลงมาแล้วเลือดไม่ค่อยลดอ่ะ โอ้โห ที่ไหนได้ วางปุ๊บระเบิดปั๊บเลยทีเดียว มันน่าจะเป็นจากการแรงกระแทกจากไง จากแรงกระแทกที่เรากระโดดลงไปแล้วก็วางเตียงนอนด้วยไง มันเลยระเบิดอ่ะ ระเบิดตายรอบ2นั่นแหละคือตายรอบ2เดี๋ยวผมว่าผมจะสำรองเซิร์ฟแล้วก็ลองเข้าไปดูนะว่ามันเป็นไงบ้าง มันหายหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่หาย ผมก็ไม่กลับไปเอาอยู่ดี เพราะว่าลงไปกี่ทีก็ตายอยู่ดี มันไม่ใช่ว่ามันมีทางลงนะ มันเป็น ผมขุดประมาณความลึกเท่าไหร่100 กว่าเลย ต้องใช้ด้านบนนะ ถ้าเป็นใช้ด้านล่างมันใช้ไม่ได้ บางทีจะขุดไปเจอลาวาเป็นบ่อใหญ่ไง เลยไม่อยากขุดด้านล่างก็เลยขุดไปด้านบน มันก็เลยทำให้ไม่มีทางลงก็ค่อยๆเจาะลงมาเจาะลงมาแล้วมันพลาดไง ตกหลุมลงไปเลย เฮ้ย ไอพวกนี้มาอีกแล้วเหรอ เอ้ยทำไมมันมาได้เวลาจังเลยวะเนี่ย เกิดตรงไหนไม่เกิดนะ เกิดบนหลังคาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ประมาณสัก3รอบได้แล้วจริงๆ แต่ไม่เจอไอตัวที่ถือธงนะ ไม่รู้ว่าตัวที่ถือธงมันหายไปไหน อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆถ้ามาตัวถือธงผมจะเข้าหมู่บ้านไม่ได้เลย ต้องเตรียมของให้พร้อม แล้วก็จัดการมัน หรือไม่ก็กินนมวัวก็ได้ไง นมวัวช่วยได้นะ เพื่อให้มันลดเอฟเฟกต์นั่นเอง เอฟเฟกต์ที่เราโดนน่ะ ก็เหมือนกับโดนพิษนั่นแหละ กินนมวัวเพื่อการถอนพิษ ตอนนี้ก็กระเป๋าก็ใกล้จะเต็มแล้วด้วย เหลืออีกประมาณสัก3บล็อก 3บล็อก 3ช่องสี่เฮ้ย เดี๋ยวหล่นไปขุดอะไรด้านล่างเรา มาดูกันว่า ถ้าผมไปนอนรอบนี้มันจะเป็นวันที่200หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะไปนอนด้วยเลย เหลืออีกแค่2แถว2ช่องสี่ เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว ตอนนี้ก็เต็มไปที่เรียบร้อยกระเป๋า กินเนื้อหน่อย เดี๋ยวตาย ไม่ตายหรอก เดี๋ยวเหนื่อย หารถไม่ตายนะ นอกจากมันจะลด จนสุดขีดน่ะ ถ้าเกิดว่าอาหารลดเราก็ไม่ตายอยู่ดีนะ เพราะว่ามันจะเหลือแค่ขีดเดียวเลือดเต็ม แล้วก็เลือดลดไปครึ่งเดียวของเลือดที่เหลือหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ตายเลยไง เป็นเช้าวันที่200หรือไม่โอเค เป็นเช้าวันที่200แล้ว เราเริ่มคลิปนี้มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ ไม่ได้ดูด้วยไง โอเค เดี๋ยวจะเดินทางไปหมู่บ้านกัน เราต้องหาประมาณสัก10เลเวล 10เลเวลก็น่าจะเพียงพอในการอัพแหละ เอา ทำไมมัน craft ได้แค่น้ำตาล อันนี้ได้ป่ะอันนี้น่าจะเหลือเศษประมาณ1อันเอ้ยเศษ2สิไม่ใช่เศษ1โอ้นี่ไงเศษ2แต่กระเป๋าเต็มไม่ใช่กระเป๋าเต็มถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาเนื้อมามันจะคราฟได้เต็มเป๊ะเลยมันไม่มีเศษอะไรทั้งสิ้นไปเดินเข้าไปหมู่บ้านกันจะไม่เดินชั้นบนหรอกชั้นบนมันไกลอ่ะถ้าชั้นล่างมันใกล้ถ้าเป็นตอนกลับมาค่อยเดินขึ้นชั้นบนนะมันจะดูใกล้กว่าเดินลงชั้นล่างตรงนี้ไม่ได้ขุดแร่ตรงนี้ออกเลยขุดถ่านผมใช้ที่ขุด silk touch ในการขุดถ่าน ไม่ได้ถ่านใช้อ่ะต้องหา pickaxe เหล็กมาขุดถึงจะได้ถ่านไปใช้ไม่มีที่ขุด fortune ได้ไงอยากจะได้อยู่ แต่ก็คงต้องทำเตียงนอนให้กับชาวบ้านเพิ่มแล้วก็วางโต๊ะเปลี่ยนอาชีพเพิ่ม แต่ตอนนี้ผมวางโต๊ะเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพทำนายังไม่เปลี่ยนให้ผมเลย ใช้เวลาโคตรนาน ไม่ใช่ใช้เวลาโคตรนานดิประชากรใน NPC มันยังไม่เต็มอาชีพไง มันต้องรอให้เต็มอาชีพก่อนเนี่ยผมว่า NPC ตัวนี้หาทางเข้าบ้านไม่เจอแน่ๆเลยไอตัวเดียวตัวนี้เนี่ย เพราะว่ามันจะเดินฝั่งนู้นมันก็หลงๆลืมๆมันเดินไปเดินมาวนไปวนมาฝั่งนี้มันไม่ยอมเข้าบ้านเอาเลเวลเหลือเวล5อัพสมุดได้1ชิ้นละอัพ Unbreaking ได้แล้วแหละตอนนี้ เดินมาซะน่ากลัวกันเลยทีเดียวมันไส้ลูก NPC ไงไม่รู้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูก NPC นี่วิ่งอย่างไวก่อนที่จะแลกก็ต้องแลกพ่อค้าหน้าใหม่ก่อนเพื่อทำการปลดเลเวลมันเองอันนี้43 emerald เฮ้ย Unbreaking นะทำไมมันเจอ Unbreaking เยอะจังเลยวะเนี่ยUnbreaking นี่อย่างเยอะเลยอันนี้เลเวลเปิดไปแล้วอันไหนที่เลเวลยังไม่เปิดอีกเนี่ยอันนี้ขอลุ้นหน่อยละกันอันนี้อะไรโอ้ไม่รู้จักเลย อันนี้แพงไปหน่อยนะตั้ง43เลยใช้กระดาษ43อันนี้เฮ้ย ที่เพิ่ม damage เพิ่มความแรงของดาบเนี่ยอันนี้ Infinity Infinity ผมแลกไปแล้วนี่ โอเคแลกอันไหนก็แลกเลยหาแค่เลเวลเฉยๆตอนนี้ผมเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วต่อไปก็อันนี้ อันนี้ไม่มีสมุด ต้องรอให้ปลดล็อกก่อนว้าว เจอแต่ของดีๆไม่ใช่ของดีหรอกของเดิมๆทุกอย่างต้องเดิมๆแต่ผมว่าน่าจะเห็นบ่อยสุดก็ Mending แล้วก็ Unbreaking เลยโอ้โหเห็นโคตรบ่อยเลยเห็นบ่อยจนเบื่อเนี่ยอันนี้โอ้โห Unbreaking อีกแล้ว พ่อค้าหน้าใหม่หมดหรือยังพ่อค้าหน้าใหม่น่าจะหมดไปแล้วเวลาแลกของก็ต้องดูด้วยเผื่อเลเวลมันจะเอาไม่ใช่เลเวลดีมันจะเอากระดาษเราไปเกินอ่ะ เหลือ6ได้กับตอนแรกของตาที่แล้วเลย1ชุดกับอีก29อัน ได้เหมือนกันเป๊ะเลย เก็บไว้นี่เก็บไว้นี่ไหนๆก็เหลือแล้วไปได้เวลาเดินทางกลับบ้านเพื่อไปอัพ pickaxe กันเองตอนนี้เราเลเวล18นะมันมีสมุด อันไหนสักอย่างหนึ่งแหละผมจำไม่ได้แม่งใช้เลเวลโคตรเยอะเลยประมาณสัก20กว่านี่แหละ จำได้แล้ว ไอ้ที่เพิ่ม damage ดาบอะแต่ใช้โคตรเยอะเลยเลเวล20กว่าผมว่ามันก็กินแพงเหมือนกันนะกินเลเวลโคตรแพงเลยลงชั้นล่างดีกว่านะน่าจะเร็วกว่าชั้นบนเดินตรงนี้บ่อยเอาจนสะพานไม่มีบทบาทเลยว่ะ เดี๋ยวไว้ผมค่อยไปทำให้มันเป็นยังไงเป็นที่ ให้มันน่าเดินขึ้นอ่ะใส่กระจกแล้วก็ทำเป็นหลังคาอันนั้นก็จะคงเป็นจุดชมวิวมั้งแล้วก็มีต่อไง คล้ายๆจุดชมวิวเดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังนะจะมีคลิปแน่นอนในการทำอ่ะ ต้องไปฟาร์มหินมาไว้ด้วยสงสัยคงต้องได้ขุดตรงนี้เพิ่มอีกแหละขุดให้มันเป็นพื้นที่ใหญ่เลยไว้ที่ผมจะทำคลิปอีกทีนะในการทำตรงนี้ แล้วก็ทำบ้านทำอะไรตรงนี้แหละทำหอคอยเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงอีกทีนะตรงนี้ก็ทำอันนี้ไปก่อนต้องไปฆ่ามังกรให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำลงคลิปลงคลิปนี้จะพูดเร็วเป็นพิเศษเลยนะแล้วก็แล้วผมจะเอาไปเก็บทำไมเนี่ยอันนี้เป็น Silk Touch แล้วก็ความเร็วในการขุดต่อไปก็ Mending Unbreaking แค่นี้ก็น่าจะเสร็จนะเอามาอันไหนก็เอามาเถอะ ขโมยของชุดเกราะมา Mending ด้วยขอให้พอแล้วกันไม่ต้องใช้เลเวลเยอะหรอก มันเปลืองเลเวล5เลเวล10โอ้โห Unbreaking กินโคตรเยอะเลย จะกินเยอะไปไหนวะเนี่ยแม่งกินอย่างโหเลยเลเวล10ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขุดท็อตออกนะแล้วก็ทำเป็น โคมไฟล่องหนตรงนี้ไม่ใช่โคมไฟล่องหนตีต่อขึ้นตรงนี้แล้วก็ใช้เป็นบล็อก slab แล้วก็วาง โคมไฟไว้ตรงนี้ให้มันดูไม่ติดพื้นอ่ะถึงมันจะได้ดูสวยหน่อยหรือไม่ก็เอาเป็น ไม้ไผ่มาทำเป็นโครงแล้วก็ต่อขึ้นเรื่อยๆต่อขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำก็เป็นความคิดที่ดีนะแต่ตอนนี้ไม้ไผ่ของผมก็ยังโตไม่เต็มที่เลยถ้าไม้ไผ่โตเต็มที่ สิ่งที่เราจะไปฟาร์มอย่างต่อไปนั่นก็คือต้องไปหา spawn Spidey เพื่อที่จะเอาใยแมงมุมมา craft รวมกับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายๆกับที่ก่อสร้างอ่ะสำหรับการไต่ขึ้นอ่ะคล้ายๆกับบันไดเลยโอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อในตอนต่อไปเดี๋ยวตอนต่อไปผมมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลย